วรรค์หมู่แปดตำบลบึงการอยู่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเป็นบ้านบึงสวรรค์หมู่ที่แปดร่องน้ำเงินเป็นบ้านบึงการใต้หมู่ที่สามไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้กันมาภาพก็ไม่เห็นต่อพอตั้มกับตัวใหญ่กันนี่นี่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงบอกว่าจะขอแต้มจะทำได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้มาเชียร์ให้กำลังใจกับพี่น้องบึงสวรรค์พี่น้องบึงการพี่น้องบึงการใต้ลุกขึ้นมาปรบมือผือผ้าตีคู่ถังกระมังฝังหม้อมาให้กำลังใจมาเชียร์กันเรือมังกรเรือมังกรแห่งเดียวของจังหวัดแห่งเดียวของภาคอีสานที่จังหวัดบึงกาฬแห่งนี้ดูว่าคู่ขี้สูสีกันมาอยู่ขนาดนี้บอกว่าสองบึงมาเจอกันสองบึงมาเจอกันระหว่างบึงสวรรค์กับบึงการใต้บึงสวรรค์กับบึงการใต้หัวเรือคู่ขี้สูสีต่างคนต่างต่างคนต่างพัดดูว่าร่องน้ำสีแดงจะพายแรงจะแซงได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยหัวเรือพันติดกันแล้วไปผูกติดกันแล้วหัวเรือสะบันเกินเสมอกันยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะนำใครจะตามใครจะนำใครจะตามที่เนี่ยเข้าสู่หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายบึงสวรรค์กับบึงการใต้บึงการใต้เริ่มต้นไปพายยังแซงไม่ได้บึงสวรรค์เริ่มจะเบียดอีกนิดเบียดอีกนิดบึงสวรรค์เริ่มจะเบียดขึ้นมาอีกนิดบึงสวรรค์เริ่มจะฉีกและจ้า
จะชี้จริงได้ชี้ไปดูว่าบึงสวรรค์บอกเมื่อไรบึงการใจบึงการใต้จะตะคุบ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 น้อยดูแล้วตะคุบก็ต่างกันตะคุบต่างกันลูกเริ่มขอเราพอแล้วบึงบึงสวรรค์บึงการใต้
บึงการใต้
บึงการสวรรค์
บึงการใต้
บึงสวรรค์
การใต้
สวรรค์
บึงการใต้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 
สวรรค์
การใต้
สวรรค์สวรรค์
การใต้ การใต้
สวรรค์
การใต้
สวรรค์
การใต้การใต้ไม่ผ่านจะเข้า ใครเนี่ย คณะกรรมการสุดหล่อไม่รอช้าครับนั่งชักแต่ข้างในนะครับตอนนี้ครับชักธงแดงครับ ตัดสินด้วยเรือล่องน้ำแดงบึงสวรรค์ หมู่แปดครับเป็นเรือชนะครับพี่น้อง ต่อไปจะเป็นยี่สิบห้าฝีพายครับ อัครมงคลครับ และก็สาวสวยปิยนุชครับเอาเรือขึ้นไปครับ เรือกู้ภัยนี่ยังยังใช้ชื่อเทศบาลตำบลวิสิตอยู่เนาะแต่ปัจจุบันนี้ผูกรวมกันแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ผูกรวมกันเป็นเทศบาลเมือง
ตรงหลอยลำอยู่ กลางริมโขงเนี่ย น่าจะเป็นเรือของ ด่านตรวจคนเข้าเมืองเนาะ
ใช่ โอ้ยไม่ยอมไปไหนเนาะนิ่งเหมือนทหารเลยเนาะ
เออ โอ้โห
ล่องน้ำแดงครับอัครมงคลหนึ่งครับจากเซกา ร่องน้ำน้ำเงินนั้นสาวสวยปิยนุชจากดอนจิกบึงคา สาวสวยผมหยิกดอนจิกบุงค้าครับในนามสาวสวยปิยนุช แล้วคู่ต่อไปกรรมการเขียนมาอย่างนี้จะตัดจะเอายังไงเนี่ย โอ้อันนี้หนึ่งบ่แมนอยู่บ่เจ้าเขียนผิดบ่หรือฉันเขียนผิด เขียนมาให้มันแมนอยู่บ่ละไอ้
ไม่แน่ใจเพราะว่าเราใช้ดินสอจะจะเป็นรอยปากกา
เออ
เดี๋ยวต้องเช็คกันอีกที
เช็คกันอีกทีเนาะ ขึ้นไปหรือยังครับอ๋อเพิ่งเห็นเรือพายขึ้นไปครับเอาเชิญท่านรองต่อครับท่านรอง โอ้ยมื่อนี้ ท่านรองเห็นงานหนักกว่าที่เฮาอีกเรื่องเรื่องนี้ สิกินเนี่ยกับบ่ได้กินแล้ววะ โคตรสมสุขใส่แต่กูบอกแล้ววะ
ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากเอาเรือเที่ยวจักลำใดเป็นลำใดครับเรือที่กำลังขึ้นมานะครับก็คือเรือบึงกาฬใต้กับเรือบึงสวรรค์นะครับขอเสียงปรบมือทั้งสองลำครับเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับดีใจกับผู้ชนะนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับการแข่งขันแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งวาสนาก็แข่งได้นะครับ ถ้าอยากให้คนกราบไหว้ก็ไปบวชนะครับประมาณนี้นะครับ ครับวันนี้ก็มีเรือมังกรเข้ามาเสริมนะครับตอนนี้ก็ เหลือเหลือคู่สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับเหลือยี่สิบห้าฝีพายนะครับก็นะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับที่คอยชมวันนี้ก็ค่อนข้างหนาตานะครับเมื่อคืนนี้ครับท่านพี่น้องก็มาเยอะนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับเย็นนี้มี มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนะครับก็จะมีคอนเสิร์ตวันที่แปดวันที่เก้านะครับวันที่เก้านี่ก็จะหลังพิธีเปิดเล่นอยู่เวทีกลางนะครับแล้วก็วันที่สิบ